สวัสดีครับ ทุกคนต้องเคยใช้ Word แล้วก็ไปเปิดเครื่องอื่นแล้วก็หน้าเพี้ยนนะครับ ฟอนต์เพี้ยน เราจัดรูปแบบไฟล์อีกเครื่องหนึ่งพอไปเปิดอีกเครื่องหนึ่งก็เพี้ยนนะครับ ก็คือเหมือนมันเด้งไปเด้งมานะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนว่าถ้าเราจะเอาไฟล์ Word เนี้ยไปเปิดที่เครื่องอื่นแล้วไฟล์ไม่เพี้ยน คือหน้าตารูปแบบแต่ละหน้าคือมันไม่เด้งไปมานะครับ วิธีก็คือ 1 นะครับ ไปที่คำว่าไฟล์ จากนั้นเลือกคำว่าตัวเลือก จากนั้นเลือกคำว่าบันทึก แล้วเลื่อนมาข้างล่างครับ เลือกคำว่าฝังฟอนต์ในไฟล์ครับ ติ๊กเข้าไป ตกลง นี่ครับก็คือสามารถที่จะนำไปใช้กับเครื่องที่อื่นๆได้นะครับ โดยที่หน้าไม่เพี้ยนนะครับ ก็คือไม่เด้งไปเด้งมา หรือเราบันทึกเป็นก็ได้นะ บันทึกเป็นเรียกดูแบบนี้ก็ได้นะครับ เลือกเครื่องมือ ตัวเลือกทั่วไปอ๋อไม่ใช่ ตัวเลือกการบันทึกแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็มาติ๊กตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ลองดูนะครับ สามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาในการเปิด Word ในเครื่องอื่น แล้วก็ไม่เพี้ยนไม่เด้งไปมานะครับ ลองดูนะครับ